ของคุณชันมาก่อนใครเลยวันนี้อันดับหนึ่งเลยเฟรนช์ฟราย แล้วก็ซอส นี่ครับจานที่สองมาลงแล้ว ชื่อว่าอะไรครับคุณคิม ข้าวอะไรเอ่ย
หมูทอดกระเทียมไข่ดาว
ข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาว โอเค หืม คุณชัน พี่คิมเขามีอะไรจะบอก หรือเปล่าคุณคิม
เป็นไฟของตัวเองแล้ว
อืม
อืม
อย่านะอย่านะรู้นะอืม นี่คุณแพรมาส่งแล้วนะครับ อันนี้คือ เอาวันนี้กินข้าวอะไรนะ ข้าวหมูอบเหรอ เรียกชื่อ อ่า ชื่ออะไรนะ ชื่อ ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ญี่ปุ่น
โอเค ผ่าน ตอนนี้ และตอนนี้ก็คือ ราดหน้ากุ้งนะครับ ราดหน้าเส้นอะไรเอ่ย เส้นหมี่ เส้นใหญ่ นี่เครื่องปรุง โอเค เดี๋ยวเรามาทานกัน ตอนนี้ก็ บ่ายสี่ได้เวลา คุณคิมมาเข้าเรียนแล้วนะครับ อ้าว ไปไหนเอ่ย เอามาเอากีตาร์ท้ายรถ กีตาร์ตรงนี้นะครับ ไปค่ะ ปิด โอเค ไป บ่ายสี่โมงเย็น แดดก็ยังร้อนอยู่นะครับ แดดยังจ้าอยู่ <laughs> นี่ก็มี น้องที่มาเรียนกีตาร์อยู่ด้วยนะครับ Huahin Guita ไปเข้าไปนะครับ โอเค เราครูเก่งที่นี่ก่อนนะครับ คุณคิมก็มารอที่ห้องพักรอ เราเข้าเรียนตอนบ่ายสี่นะครับ ได้เวลาเรียนแล้วครับ คุณคิมครูเก่งมาแล้ว สวัสดีครับครูเก่งครับ ได้เวลาไปเรียนแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวห้าโมงมาเจอกัน